สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋และคนล่าฝันพาคุณผู้ชมมาที่ไทยสุวรรณอินเตอร์ฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มปลาทองและปลาคาร์ฟที่ถือว่าติดอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศ ที่สำคัญธุรกิจปลาคาร์ฟและเจ้าปลาคาร์ฟตัวน้อยๆที่มันว่ายอยู่ตามที่เราเห็นนั้น จริงๆแล้วลักษณะการดูการทำธุรกิจเป็นยังไงที่สำคัญสนนราคาขึ้นไปหลายล้านบาทได้ยังไง วันนี้เราจะไปคุยกับพี่ณรัตน์ผู้ก่อตั้งไทยสุวรรณฟาร์มกันค่ะ ตอนนี้เก๋ก็อยู่กับเจ้าพ่อวงการปลาคาร์ฟต้องใช้คำนี้ได้นะคะเพราะหลายคนเรียกแบบนั้นพี่ณรัตน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตใช้คำว่าเจ้าพ่อวงการปลาคาร์ฟได้ไหม
ไม่อย่าอย่าไปเรียกเจ้าพ่อเลยครับเรียกว่าผมเป็นกูรูเป็นคน
<laughs> กูรู
เอ่อเป็นคนรักดีกว่า เป็นคนรักปลาดีกว่า
ค่ะเป็นคนรักปลาใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าพูดถึงวงการปลาคาร์ฟในเมืองไทยเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักพี่ณรัตน์
นะครับนะครับ ครับ ครับ
ต้องมาถามต้องมาดูต้องมาหาขอความรู้ที่นี่
ก็ก็มีอีกหลายที่นะครับ แต่ว่าอาจจะ
<laughs>
ที่นี่ก็อาจจะพอมีชื่อเสียงเพราะว่าอาจจะเปิดมานานนะครับ
อ่าค่ะ
เปิดมานานแล้วครับ
งั้นความที่เปิดมานานเนี่ยเก๋ขออนุญาตเท้าความย้อนไปเอาเป็นว่ามันเริ่มต้นมาได้ยังไงแล้วเอาจริงๆพี่พี่รักพี่ชอบมันไหมปลาคราฟเนี่ย
ครับ คืออย่างนี้คุณเก๋คือผมเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ได้จบเกี่ยวอะไรกับประมงอะไรเลยนะครับผมเป็นคนที่เรียนด้านสายบริหารธุรกิจด้านการเงินมาโดยตรงเลย
อืม ค่ะ อืม
นะครับแต่ผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงปลาไงคุณเก๋
ค่ะ
ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วคือตอนเด็กๆเนี่ยผมผมเป็นคนที่แปลกนะผมมีพี่น้องอยู่สามคน
เหรอ ค่ะ
ผมเป็นคนเดียวที่ไม่ชอบของเล่นไม่ชอบอะไรเลยตั้งแต่เด็กๆนะครับถ้าผมไม่อ่านหนังสือผมก็จะชอบซื้อปลามาเลี้ยงนะครับผมก็จะบอกคุณแม่คุณพ่อให้ช่วยซื้อปลาจะเป็นปลาสอดปลาหางนกยุงอะไรเล็กๆก็ตามแต่ต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับปลา
อ่าฮะ อืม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  โอ้ค่ะ อืม
นะครับผมเป็นคนชอบมาก
ค่ะ
เมื่อวันหนึ่งผมรู้สึกว่าเอ้ยผมอยากทำธุรกิจอย่างที่ผมรักแล้ว
อือหือ ค่ะ
นะครับอย่างที่ผมต้องการแล้วซึ่งปรากฏว่าปลาที่ตอบโจทย์ผมที่สุดก็คือปลาคาร์ฟนี่แหละ
ปลาคราฟ
นะครับแล้วก็ปลาทองเราก็มองว่าเออธุรกิจปลาคาร์ฟมันไปได้ใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็เดินทางไปต่างประเทศนะฮะไปดูงาน
เดี๋ยวก่อนธุรกิจไปได้เนี่ยทำตอนนั้นเรียนจบอายุเท่าไหร่ทำจนถึงอายุเท่าไหร่พี่
ครับ ผม เรียนจบ ตอนนั้นก็อายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองใช่ไหม
ค่ะ
ผมมาทำงานเนี่ยผมเปิดธุรกิจเนี่ยอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
จริงจริงผมเป็นคนแบบเหมือนเหมือน aggressive ในด้านด้านการทำงานนะผมเป็นคนอย่างนั้นใช่ไหมฮะผมมีความคิดผมมีปรัชญาของผมตั้งแต่เด็กเพราะผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมคิดว่าเด็กๆผมล้มผมลุกได้ ถูกไหมแต่ถ้าคุณอายุเยอะแล้วคุณไปทุ่มหมดหน้าตักอย่างนั้น
อ่า
คุณอาจจะไม่ได้ลุกแล้ว
อาจจะลุกไม่ไหว
คุณเก๋เข้าใจไหมคือผมเป็นเด็กผมยี่สิบสี่ยี่สิบห้าในขณะที่เพื่อนผมกำลังไปเล่นไปเที่ยวอยู่
เข้าใจ ใช
ผ่มเปิดธุรกิจเลย
อ่า
นะแล้วผมลงทุนเยอะเมื่อก่อนผมลงทุนในในในตัวผมนะส่วนตัวคนอื่นอาจจะดูอุ้ยเล็กน้อยจังเลยแต่สำหรับผมผมไม่ได้มาจากครอบครัวเป็นมหาเศรษฐีถูกไหมฮะ
ค่ะ นะคะ ค่ะค่ะ
ปรากฏว่าเราเดินมาเส้นนี้
ค่ะ
มันเจริญก้าวหน้ามาตลอดเนี่ยจริงๆนะเพราะผมเป็นคนขยัน
อือหือค่ะ
ผมไม่ใช่คนเก่งนะแต่ผมเป็นคนขยันมาก
ค่ะ อือหือ
นะครับผมไม่เคยรู้สึกว่าผมมีความสามารถอะไรนักหนาหรอก
อือหือ
นะฮะแต่ผมเป็นคนขยันขยันคิดแล้วก็ขยันทำ
ค่ะ
นะฮะนี่ concept ในใจผมเลยนะผมเป็นเต่าไงผมไม่ใช่กระต่ายนะฮะเพราะผมเป็นคนปลุกไฟในตัวไว้ตลอดนะครับถ้าผมฝ่อหรือผมไม่อยากทำและผมเบื่อผมเลิกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมจะไม่ปล่อยให้ธุรกิจผมแผ่ว
อือหือ
นะครับถ้าผมทำไปว่าธุรกิจผมทุกอันต้องยิ่งใหญ่ต้องแข็งแรงตลอด
ธุรกิจปลาคาร์ฟที่ตอนเราคุยกันกับพี่ณรัตน์คือทำไมตอนนั้นพี่ณรัตน์
ครับ
ทำไมต้องเปิดใหญ่ขนาดนี้ทำไมต้องไปที่ต้นตอต้องไปประมูลต้องไปราคาแพงขนาดนี้
คือ คืออย่างนี้คุณเก๋คือไอ้เรื่องราคาแพงเนี่ย
อืม
ผมทำมาสักพักก่อนเมื่อก่อนไทยสุวรรณเนี่ยจะดังด้านปลาทองก่อนนะครับผมไม่ได้เริ่มจากธุรกิจปลาคาร์ฟเพียงแต่ว่าผมมีความรู้ปลาคาร์ฟอยู่แล้วบ้างนะครับพอผมทำปลาทองมาหลายๆปีเนี่ยผมรู้สึกว่าณขนาดนั้นนะก็เหลือไทยสุวรรณคนเดียวแล้วในประเทศ
อือหือ อ๋อค่ะ อ่าอ่าอ่า ค่ะ อือหือ
ที่เป็นปลาทองนำเข้าจากญี่ปุ่น
ค่ะ
ที่ชัดเจนนะฮะ
อือหือ
ผมรู้สึกผมผมเป็นแชมป์จนผม มันไม่ท้าทายสำหรับผมแล้วไง
อือหือ
นะครับผมก็กลับมาสู่สิ่งที่ผมรักแล้ว
ค่ะ
นะผมก็มาทำปลาคาร์ฟอีกเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับเจาะลึกไปเจาะลึกมาผมรู้สึก
อือหือ
อะไรที่มันท้าทายกับผมก็คือระดับโลกแล้ว
ค่ะ
นะครับผมผมไม่ได้มองประเทศไทยผมไม่ได้หมายความว่าผมจะดีที่สุดในประเทศไทยนะ
อ่าอ่าอ่า
ผมหมายความว่าตัวผมผมมองระดับโลกแล้ว
ค่ะ
นะครับผมมองว่าผมไปที่ระดับโลกดีกว่า
ค่ะ
นะผมก็โชคดีว่ามีคนสนับสนุนผมเยอะ
อ่าฮะ
นะครับมีลูกค้าที่ให้เกียรติแล้วก็ไว้วางใจผมมาก
อือหือ
นะครับก็คอยพุชผมผลักดันผมนะทำให้ไทยสุวรรณเนี่ยเป็น
ค่ะ
เป็นฟาร์มปลาคาร์ฟเป็น dealer ที่ใหญ่ระดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันเลย
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ของประเทศไทย
ค่ะความเป็น dealer กับความเป็นฟาร์มมันต่างกันไงคะอ๋อ
นะครับ คือในการทำธุรกิจเนี่ยของ
ค่ะ
ผู้เพาะพันธุ์ปลาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแต่งตั้งตัวแทนจากทั่วโลกเขาเรียก dealer
อือหือ ค่ะ
นะภาษาอังกฤษเขาเรียก overseas dealer
ค่ะ
นะครับคือคุณเก๋ชอบเลี้ยงปลา คุณเก๋ไม่สามารถจะเดินไปฟาร์มญี่ปุ่นหรือตีตั๋วไปขอไปดูในฟาร์มไม่ได้
อ่าฮะ อ่า ไปซื้อแบบเหมือนเราไปตลาดปลาหรือจตุจักรไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คุณต้องผ่าน dealer
อ๋อเหรอ
เข้าใจไหมฮะนี่คือกฎระเบียบของเขา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยสุวรรณคือหนึ่งใน dealer ของประเทศไทย
อืม
นะครับซึ่งมีไม่กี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 ่เจ้าหรอกที่เป็น
ค่ะ
dealer ระดับฟาร์มใหญ่ของญี่ปุ่นนะฮะฟาร์มใหญ่นะฮะ
ค่ะ อือหือทำไมต้องเป็นญี่ปุ่นน่ะ
คือญี่ปุ่นเนี่ยคุณเก๋เขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกไง
อือหือ
ผมจะพูดยังไงดีอะปลาคาร์ฟของญี่ปุ่นก็เหมือนอะไรเดียเหมือนเหมือนสิ่งที่เขาเรียกนะฮะเป็นเป็น masterpiece ของเขาอะนะฮะเขามีประวัติเขามี
อือหือ
story ยาวนาน
อือหือ
นะครับและเขาเก่งที่สุดในโลกในการผลิตทุกวันนี้ยังไม่มีฟาร์มหรือประเทศใดๆที่จะผลิตปลาคาร์ฟได้ทัดเทียมกับญี่ปุ่นอีกเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับจนถึงวันนี้
แม้ว่าเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การผสมพันธุ์การข้าม ดี เอ็น เอ โคลนนิ่งมันเยอะขนาดนี้แล้ว
ครับ
ยังไม่มีใครทำปลาคาร์ฟได้ดีเท่าญี่ปุ่นอีกเหรอคะพี่
คุณเก๋ผมว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าไอ้เรื่องทำเนี่ยผมว่าทำไม่ยากหรอก
ค่ะ อือหือ
จะจะใช้คำว่าไม่ยากก็ไม่ได้ยากแต่ผมเชื่อว่าทำได้
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าในแง่ธุรกิจคุณทำแล้วคุ้มหรือเปล่าผมเชื่อว่าประเทศในยุโรปก็ปลูกมะม่วงสำเร็จซึ่งหลังจากที่คุณลงทุนไปแล้วเนี่ยผลผลิตที่คุณได้เนี่ยมันคุ้มจริงหรือ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะคุณซื้อจากประเทศไทยโลละไม่กี่บาทเองแล้วคุณจะไปทำทำไม
ค่ะ สั่งนำเข้าดีกว่า
มันง่ายกว่าไหมถูกเหมือนปลาคาร์ฟอ่ะ
อืม
ผมเชื่อว่าคุณเซตองค์ประกอบหรือ set condition เพื่อ breed ปลาเพื่อเพาะพันธุ์ปลาทุกอย่าง
อือหือ
คุณก็ทำได้แต่ cost คุณเท่าไหร่อ่ะคุณขายสู้ญี่ปุ่นได้เหรอ
อืม ก็จริง
เพราะเขาใช้ธรรมชาติในการสร้างสรรค์คุณเก๋เข้าใจไหมเหมือนไก่ชนเราเหมือนนกเขาชวา
อือหือ อือหือ
มันเป็นธรรมชาติของแต่ละแหล่งที่สร้างสรรค์ของมันอยู่ใช่ไหมครับอันนี้คือหลักการไงคุณเก๋
ค่ะ ค่ะแปลว่ามันมีมันมีความจำเพาะเจาะจงของพื้นที่ของมันอยู่
ถูก That's why ทำไมผมถึงบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีประเทศอะไรเพาะได้ทัดเทียมญี่ปุ่นก็เพราะอย่างนี้ไงฮะเพราะอะไรต่างๆเขาเอื้อ
แล้ว อือหืออื ม ค่ะ
นะครับ
พี่เคยเจอแบบที่เขาประมูลกันแบบแพงสุดๆเลยเนี่ย เท่าที่เคยเห็นมันแบบหลักเท่าไหร่คะอยากรู้เพราะว่าเฉพาะของไทยสุวรรณเนี่ยเท่าเท่าที่เคยเห็นก็แบบหลายแสนอยู่เนาะ
หลายล้านนะ
หลายล้านเลยใช่ไหม
ครับ เอาว่าถ้าที่ผมเห็นเนี่ยคือไทยสุวรรณเนี่ยตอนนี้ลูกค้าเราเนี่ยระดับ top ของโลกแล้ว
ค่ะ
นะครับผมการันตีว่าอยู่ในหนึ่ง สอง สามของโลก
เหรอ
นะครับอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งในหลายๆครั้งด้วย
สูงที่สุดที่เคย
ผมพูดว่าเป็นหลักสิบล้านแล้วกันบาท
ปลาตัวหนึ่งเนี่ยนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ชา
ระดับโลกเป็นสิบล้านบาทครับครับนี่ผมหมายถึงปลาขนาดแค่
อุ้ย
ห้าหกสิบ เซนนะครับไม่ใช่ไซส์ขนาดนี้นะฮะ
ฮะ
ปลาคาร์ฟเนี่ยมันใหญ่ได้เป็นเมตรคุณเก๋เข้าใจไหมฮะแต่เวลาญี่ปุ่นเขาเพาะเนี่ยก่อนที่เขาเอามาประมูลเขาจะเริ่มประมูลที่ขนาดประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบถึงหกสิบ เซน
อือหือ
นะที่เขาเรียกปลาอายุไม่เกินสองขวบ
ค่ะ
นะรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นที่เยอะที่สุดในการผลักดันออกมาประมูล
ค่ะ
หลังจากประมูลตรงนั้นแล้วก็เท่ากับโซเอาขายหมด
อืม
นะลูกค้าเขาก็จะฝากเลี้ยงไว้ที่ญี่ปุ่นเพื่อทำไซส์มันต่อเนื่องไปเทศกาลหรือฤดูกาลประมูลปลาที่ญี่ปุ่นที่เป็นไฮไลท์ที่สุด
ค่ะ
คือเขาเรียกปลานิไซหรือปลาสองปีนั่นเอง
ค่ะ ค่ะอ๋อ
นะครับนะสถิติสูงสุดตอนนี้ก็เป็นรู้สึกจะเป็นคนจีน
ค่ะ
นะครับที่ไปประมูลก็ประมาณสิบล้าน
เท่าไหร่ สิบล้าน
ครับประมาณสิบล้านบาท
ไอ้เจ้าปลาสองขวบเนี่ยนะ
แต่นิดเดียวเนี่ยตัวห้าหกสิบเซนเนี่ยฮะ
ตายแล้
สิบล้าน
วปีนี้เองพี่ณรัตน์ก็เพิ่งจะเข้าไปเป็นมีส่วนร่วมกับการประกวดระดับโลกแบบนี้ด้วย
ก็มีก็มีฮะก็เป็นมาหลายๆปีแต่ว่าเราก็คือเป็นกรรมการนะครับไปก็ไปตัดสิน
ค่ะ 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 อือหือ
นะในการตัดสินปลาคาร์ฟประกวดปลาคาร์ฟที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีกรรมการของญี่ปุ่นเป็น
ค่ะ
main หลักแหละ
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่ามันก็จะมีจัดหรือกรรมการจากต่างชาติเข้าไปผสมด้วย
อืมค่ะ
นะเพื่อความเที่ยงธรรมเพื่อความอะไรต่างๆนะครับแต่เราก็เป็นหนึ่งใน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 ทางเลือกที่เขาเชิญเราไปเป็นกรรมการเท่านั้นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับไม่ได้มีพิเศษอะไร
แหมแบบแหมก็ไม่ได้เป็นง่ายป่ะพี่
ครับ ครับ
<laughs> มันต้องเชี่ยวชาญชำนาญการหรือเป็น
ครับ ครับ
dealer ใหญ่พอสมควร
ครับ
งั้นวิธีการในการดูว่าทำไมมันถึงแพงเลี้ยงยังไงนะคะ
ครับ
แล้วก็จะต้องทำธุรกิจแบบนี้มันสามารถเดินหน้าไปได้จริงเท็จขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่าสักครู่เดียวช่วงหน้าพี่ณรัตน์จะพาเราชมนี่ไทยสุวรรณ
ครับ ครับ ได้ครับยินดีครับ
ดูซิว่าน้องปลาคาร์ฟของเราเนี่ยราคาสูงขนาดไหนแล้วเขากินอยู่กันยังไงมันถึงได้แพงขนาดนี้นะคะสักครู่เดียวค่ะ
อืม ได้ครับ
มาถึงไทยสุวรรณทั้งทีก็ต้องให้พี่ณรัตน์พาเดินชมหน่อยเมื่อเราเข้ามาในนี้แล้วสมมติเก๋อยากได้ปลาสักตัวเราต้องเดินดูอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ก็อย่างนี้ฮะที่นี่ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงเลยเป็นบ่อเลี้ยงโชว์เลย
ค่ะ อือฮึ
นะครับเราจะนำเข้าปลาจากญี่ปุ่นมานะครับผ่านการดูแลตรวจสุขภาพให้แข็งแรงหลังจากนั้นเราก็เอาปลามาโชว์ที่นี่เลย
ค่ะ อือฮะ ค่ะ
นะครับเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเพื่อจะให้ลูกค้ามาเลือกชมกัน
<laughs> ค่ะ
นะครับ
ต้องตรวจสุขภาพตาม
ครับครับครับที่นี่จะมีโรงกักที่เป็นโรงกักขนาดค่อนข้างใหญ่ด้านหลังผมเนี่ยนะฮะ
มาตรฐานกรมประมงใช่ไหมคะ ค่ะ
จะเป็นโรงกักที่เวลาปลามาจากญี่ปุ่นใหม่ๆเนี่ยคุณเก๋เขาอยู่ในน้ำเย็นส่วนมากถูกไหมครับ
อือฮึ ค่ะ
อย่างนี้การที่จะเอาปลาน้ำเย็นมาเลยมาปล่อยในน้ำอุ่นบ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นการสุ่มเสี่ยงไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ในโรงกักซึ่งในโรงกักก็จะเป็นบ่อเลี้ยงนี่แหละ
ค่ะ อื ม ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแต่ก็จะมี chiller อะไรนู่นนี่ใช่ไหมปรับเขาแล้วก็มันเป็นหนึ่งในมาตรฐานที่กรมประมงเขาบอกว่าเราควรต้องทำ
อ๋อค่ะ อืม
นะครับเราไม่ใช่ควรจะเราจำเป็นต้องทำ
ค่ะ
นะครับสักยี่สิบวันถึงสามสิบวันเมื่อสุขภาพโอเค
อือหือ
นะครับเจ้าหน้าที่กรมประมงมาตรวจสอบแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาถึงให้เราเอาปลา จำหน่ายได้
ค่ะ
ครับ
หลักๆของธุรกิจของไทยสุวรรณนะคะพี่ณรัตน์คะก็คือไม่ได้ไปนั่งคอยประมูลส่งใช่ไหมคะ import
ครับ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอการประมูลเนี่ยมันเป็นแค่เหมือนกับส่วนหนึ่งของธุรกิจเราเท่านั้นเอง
ค่ะ
mainly หรือว่าหลักของธุรกิจเราเนี่ยก็คือการนำปลามาขายคนไทยนี่แหละครับนะครับเป็นปลาเกรดสูง
อืม
เช่นคุณเก๋ชอบปลาหมายเลขร้อยสิบสามอ่ะคุณเก๋เห็นรูปปลาแล้วโอ้โหสวยมากเลย
ค่ะ อา สวยอยากได้
โอ้คุณณรัตน์ช่วยไปประมูลให้หน่อยที่อยากได้เพราะว่าปลา
อืม
top เขาจะเอาลงประมูลสถานเดียว
ค่ะ
นะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลา top สุดของฟาร์มระดับใหญ่ๆของโลกเนี่ยเขาจะเอาปลากลุ่มนั้นเข้าประมูล
อะฮะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะเชิญ dealer จากทั่วโลกต้องเป็น
ค่ะ
dealer เท่านั้นนะฮะ
อาๆๆค่ะ
ในฟาร์มเขาเนี่ยแหละเขาจะเปิด open เป็นโรงเรือนใหญ่เลย
อือฮึ
นะครับมีจอ แอล อี ดีทุกอย่างมีราคาปลาขึ้น
อา เข็นมันมาให้ดูใช่ไหม
มีคนเข็น
อุ๊ยตายแล้ว
เราก็จะนั่งอยู่ซ้ายขวา
ค่ะ
คุณเก๋ฝากออเดอร์ไปเช่นคุณเก๋บอกโอ้ยคุณณรัตน์เนี่ยตัวเนี้ยเก๋อยากได้เก๋สู้ถึง
อา
ห้าแสน บาทเลย
เต็มที่
ผมก็จะยกตั้งแต่ หนึ่งหมื่น
อา
จนถึง ห้าแสน
อือฮึ
ถ้าผมไปแล้วแพ้ตัวนั้นคุณเก๋ก็อดไปแค่นั้นเอง
ค่ะ อ๋อไม่จำเป็นที่พี่ณรัตน์จะต้องได้มาทุกตัวที่สั่ง
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นแต่ลูกค้าเราโชคดีว่าผมมีลูกค้าระดับใหญ่ๆเยอะไง
อือฮึสู้
บางตัวสู้ใช่
ตอนนำเข้ามาตัวใหญ่เท่านี้ไหมคะหรือว่า
มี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 หลายมี
มีทุกไซซ์
มีทุกไซส์คุณเก๋ตั้งแต่เล็กๆจนถึงใหญ่ๆเลยครับ
อืมอันนี้มีเจ้าของยังคะบ่อนี้
ครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วครับ
ตัวนี้แม่เสียดายมีเจ้าของแล้วตัวนี้เท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้เกินแสนฮะครับเกินแสนฮะ
ค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยนะ
ครับเกินครับ
โอ๊ยถ้าเราพูดเสียงดังเขาจะตกใจไหมคะ
ไม่ไม่ไม่คุณเก๋ไม่ครับมันเป็นปลาระดับ
ไม่ใช่ไหมใช่ไหม
top มันไม่ใช่แบบว่าปลาไซส์นี้ราคาเป็นแสนนะฮะ
อะฮะ
คือปลาไซส์นี้ถ้าคุณภาพธรรมดา
อะฮะ
หรือเกรดต่ำๆเนี่ยจะไม่กี่ตังค์ไม่กี่พันบาทอะไรก็ได้นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นื
ค่ะ อ ม
premium grade นะฮะ
ค่ะอุ๊ยมันมีตัวจิ๋วด้วยอะ
มีตั้งแต่ ใช่อย่างเงี้ยมันก็ไม่กี่พันบาทก็มีนะฮะสวยมากเลย
อือฮึ
นะครับที่นำเข้าใหม่อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ค่ะอันนี้คือนำเข้ามา
ครับนี่เพิ่ง new arrival ใหม่เอี่ยมเลยสักเดือนสองเดือนนี่ครับเยอะแยะ
ธุรกิจปลาคาร์ฟเอาเฉพาะถ้าแบ่งชนิดปลาคาร์ฟเขาแบ่งยังไงบ้างคะมีสีทองสีเหลืองมีลายไม่มีลาย
ครับ อ่า ครับปลาคาร์ฟเนี่ยเขาจะทำธุรกิจอย่างนี้ครับเขาจะแบ่งอย่างนี้
ค่ะ
ปลาหลักของปลาคาร์ฟเนี่ยคุณเก๋มันจะมีสามชนิดแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
มีขาวแดง
อือฮึ
นะฮะขาวแดงดำที่เป็นปื้นๆ
ค่ะ
แล้วก็ขาวแดงดำที่เป็นจุดๆนะชื่อญี่ปุ่นเขาเรียกโกกุซันเก้และก็โชว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่คือ master of ปลาคาร์ฟเลย
อะฮะ
จริงๆปลาคาร์ฟมันมีหลายสิบชนิดมาก
ค่ะ
นะครับแบ่งชนิดตามสีสันของมัน
อ๋อ
ไม่ได้แบ่งตามรูปร่างของมัน
เต็มที่ของมันอายุเท่าไรไซซ์เท่าไรคะพี่ณรัตน์
ปลาคาร์ฟเนี่ยอายุเนี่ยถ้าเลี้ยงกันจริงๆ
อืม
fancy carp เนี่ยผมว่าเกินสิบปีนะฮะ
ไอ้แบบนี้เปล่าคะพี่ที่มีแบบสามสี
อันนี้ใช่ใช่ใช่นี่ก็คือหนึ่งในปลาหลักของปลาคาร์ฟฮะเขาเรียกโชว่าโชว่าเนี่ยจะเป็นขาวแดงดำแล้วเป็นเดี๋ยวดูเวลาให้อาหารเห็นไหมขาวแดงดำแล้วก็ดำเป็นปื้นๆเนี่ยฮะ
อือฮึ โอ้โฮ อือฮึแล้วอย่างงี้ลูกค้าเลือกต้องเลือกยังไงมีวิธีพี่มีวิธีการแนะนำไหมคะถ้าเกิดแบบ
คือเวลามาถึงเนี่ยคุณเก๋ถ้าลูกค้าสนใจจริงเราจะปิดออกซิเจนปิดน้ำหมดเลย
อะฮะ ค่ะ อา
พอน้ำนิ่งปุ๊บคุณจะเห็นตัวปลาแล้ว
อ๋อ
คุณสามารถชี้หนึ่ง สอง สามก็ว่าไปพนักงานเราก็จะมีคนจับขึ้นมาให้
อา
ให้คุณดูอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือการเลือกสรรปลาทั่วไปเนี่ยแหละครับ
ค่ะอ๋อ
ครับ
ธุรกิจแบบนี้ค่ะพี่ณรัตน์คะถามตรงๆจริงๆเลยว่า
ครับ ครับ
อยู่ได้ไหมอ่ะคือดูแล้ว หุยลงทุนกับมันสูงอะเนี่ย
คือเก๋อย่างนี้ปลาคาร์ฟเนี่ยมันเป็นธุรกิจเหมือนกับว่า คุณต้องมีใจกับมันน่ะ
อ่าฮะ
คือบางธุรกิจเนี่ยผมว่ากำไรเรื่องเขาเรียกนะฮะเรื่องกำไรเกี่ยวกับตัวเงินเนี่ยผมอาจจะ ถ้าไปทำไปถามบางท่านที่ที่เน้นด้านคุณค่าในตัวเงินเขาอาจจะบอกโอ้คุณณรัตน์คุณนี่บ้ามากมาลงทุน
อืม เออจริงพี่
คุณเอา land แถวนี้มาลงทุนใช่ไหมฮะคุณเอาอะไร
แล้วพี่ดูบ่อดิ
เออคุณลงทุนอย่างนี้แต่ผมผมกำไรคือผมมี happiness ไง
อื
ผมมีความสุขไงคุณเก๋เข้าใจไหมคือผมคิดอย่างเงี้ยคุณเก๋คุณได้เงินมาสุดท้ายคุณก็เอาเงินไปหาความสุขอยู่ดี
มอืมอืมอืม อือหือ
แต่ถ้าผมทำงานแล้วผมได้ความสุขไปด้วย
อืม อืม
ผมก็มี profit แล้วผม happy แล้วเพียงแต่ว่าธุรกิจผมต้องทำให้ผมอยู่ได้ถูกไหมครับแปลว่าธุรกิจผมเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่ผมรัก
อือหือ อืม ค่ะ
และก็ต้องมี demand จริง
อืม
เพียงแต่ว่าปลาเนี่ยมันมีคนชอบเยอะมันมีสังคมมันมี
ค่ะ
society
อือหือ
และผมชอบเพราะฉะนั้นผมถือว่าผมกำไรแล้ว
อือหือ ค่ะ
ผมว่ากำไรสูงสุดคือความสุขของผมมากกว่า
อือหือ พี่คะแล้วเวลาคนที่เขาเขาซื้อปลาคาร์ฟไปเลี้ยงเนี่ย
ครับ
ไทยสุวรรณเนี่ยสามารถ สามารถอำนวยความสะดวกได้ในระดับไหนคือเก๋อยากจะเลี้ยงใจแย่แต่แบบ
อืม
ก็จะต้องทำบ่อขนาดไหนน้ำต้องเย็นไหมน้องปลาจะอยู่ยังไงมันจะกินอะไรอะไรเงี้ย
มัน เออบางทีบางทีมันเป็นปัญหาว่าโอ้โหมันเลี้ยงยากเยอะ
ใช่มีแต่คนบอกว่าปลาคาร์ฟเลี้ยงยากมาก
แล้วผมเจอ คุณมีเงินคุณอย่าไปคิดเยอะคุณให้มืออาชีพเขามาทำให้นะฮะเลือกช่างหรือเลือกผู้ชำนาญการที่เขามีราคาให้คุณที่เหมาะสม
เหรอ อ๋ อ ค่ะ อืมเพราะว่าเราเลี้ยงเขาเพื่อความสุข
นะครับง่ายดี ใช่คุณอย่าไปหาความทุกข์
เราไม่ได้เลี้ยงเขาด้วย business
เออคุณไม่ต้อง
ความทุกข์ค่อยไปกองไว้ที่พี่ณรัตน์พอ
เออให้ผมพอผมเป็นผู้ประกอบการเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนะง่ายกว่า
เออถามจริงทำธุรกิจแบบนี้เครียดไหมคะพี่คุณไหมเครียดไหม
จริงๆแล้วเนี่ยผมทำทีแรกเนี่ยคุณเก๋ผม
เพราะว่ามันก็ดูมีความสุขดีนะ
เออเมื่อก่อนเนี่ยผมยังคิดเลยโอ้ถ้าผมเป็นเจ้าของฟาร์มปลาเนี่ยผมจะต้องมีความสุขมากเลยตอนเด็กๆเนอะ
อืม อ่าอ่าอ่า
แม่ผมจะต้องเจอลูกค้าที่น่ารักเลือกปลานู่นนี่ทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างนั้นนะก็เจอลูกค้าดีๆน่ารักแต่ความกดดันมันเริ่มมากขึ้นเมื่อมันมีการประกวดแข่งขันเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ อืม
ความกดดันอยู่กับผม
แล้วเมื่อเขาเลี้ยงเขาก็อยากจะให้ลูกรักของเขาเข้าสู่เวทีประกวด
โอ้ เข้าสู่เวทีประกวดและเขาก็มุ่งหวังรางวัลในงานประกวดสูงมากว่า
โอ้โห อ่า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 
คือไอ้รางวัลเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เงินทองแหละมันเป็นเกียรติยศ
อ่า อ่า
มันเป็นภาพลักษณ์ของเขาเอานะมันก็อยู่ใน scope ที่เป็นความสุขของเราอยู่ดี
อือหือ
นะเพราะถ้าจะเราเอาจะเอาสุข enjoy ทุกอย่างผมว่าผมต้องเป็นคนขี้เกียจแล้วอย่างที่ผมบอกผมเป็นคนขยัน
อือหือ ค่ะ ค่ะ
วันผมจะไม่ค่อยท้อกับอุปสรรคตรงนี้ผมเป็นคนยึดธรรมะเป็นหลักไง
อือหือ
ผมไม่ใช่เป็นคนแบบโอ้โหเก่งกาจด้านธรรมะไม่ใช่แต่ผมจะมีหลักของผมเช่นแบบเอ้ยสิ่งสรรพสิ่งเนี่ยมันเกิดมาตั้งอยู่แล้วมันก็ต้องดับไป
อือหืออือหือ ค่ะ อือหือ
ใช่ไหมมนุษย์ปลาสิ่งสวยงามมันอาจจะมีปลาคาร์ฟตัวหนึ่งที่สวยมากเลยคุณเก๋ที่ผมรักมากเลย
อือหือ ค่ะ
คุณเชื่อแบบบางวันอยู่ดีๆ sudden death
อ่า
death
น็อกตายไป
มีแต่มันไม่ได้บ่อยนะนานๆทีซึ่งผมก็ต้องเข้าใจไง
อ่าอ่า อืม
ซึ่งผมเรียนรู้จากปลาคาร์ฟนี่แหละ
อ
นะเขาก็จะบ่งบอกว่าเออมันเป็นปรัชญาชีวิตมันเป็นธรรมะบางชนิดการใช้ชีวิตผมก็เรียนรู้เขาอีกอะใช่ไหมเราก็ไม่รู้จะไปทะเลาะคนอื่นเขาทำไมวันวันหนึ่งใช่ไหม
ืม อืม อืม
ผมอยู่แบบมีความสุขดีกว่า
ค่ะ
แล้วผมต้องอดทนผมจะได้มีอายุยืนเหมือนปลาคาร์ฟสมมุตินะใช่ไหมใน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 ญี่ปุ่นคุณเห็นไหมมันจะมีธงปลาเคยได้ยินไหมธงการ์ตูน
ค่ะ อืมอืมอืม ทองเห็น
นั่นคือธงปลาคาร์ฟไง
เหรอ
นะฮะเขาจะสื่อให้เห็นว่าโอ้บ้านไหนมีเด็กผู้ชายก็ให้ขึ้นธงปลาคาร์ฟไว้
ค่ะ
นะมันจะเป็นสัญลักษณ์ของเฮ้ยอยู่เป็นเด็กอยู่ต้องอดทนต้องฝ่าฟันอุปสรรค อย่างที่ผมบอกไงเนี่ยคุณรู้จักดึงปรัชญาของเขาออกมา
อืม ค่ะ ค่ะ
นอกจากความสุขที่เขาจะให้เราแล้ว
อือหือ
นะครับ
เลี้ยงปลาทำธุรกิจปลาก็ได้หลักธรรมด้วยนะ
ใช่ วันนี้ผมไม่พูดถึงเชิงธุรกิจนะ
ดีดี
ผมจะพูดในเชิงคติชีวิตเอออะไรอย่างนั้นมากกว่า
หนูชอบ <laughs> หนูชอบเพราะถ้าพูด business เนี่ยใส่จะเหนื่อยนิดนึงเพราะน้องแพงเหลือเกิน
ครับ ใช่มันเยอะ ใช่มันเยอะมันลงทุนเยอะใช่ครับ
เอออุ้ยแต่แต่ดูไปแล้วเขาสวยจริงๆเนาะดูไปดูมาเขาน่ารักจริงๆด้วยต้องขอบคุณพี่ณรัตน์มากวันนี้ได้ครบจริงๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับ ครับจริง ครับสนุกสนุก ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีจังเลยได้เรียนรู้เรื่องผู้ชายด้วยอ่ะ
สนุกสนุกวันนี้สนุกสนุกครับครับ
สนุกสนุกน่ารักดีขอบคุณมากเลยค่ะพี่ดูดิ
ครับครับ
ไอ้บ่อนี้แพงไหมคะ
บ่อนี้ประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพันครับครับ
อืม
ครับและสำหรับทุกท่านนะครับที่มีแรงบันดาลใจนะครับมีความฝันของตัวเองที่อยากเป็นผู้ประกอบการในเชิงธุรกิจนะครับผมอยากให้ทุกท่าน ระลึกไว้นะครับว่าความสำคัญที่สุดของการทำงานเนี่ยก็คือความตั้งใจนะครับแล้วก็ขยันอดทนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมเนี่ยที่ผมได้มายืนตรงนี้นะครับที่ผมมีมีธุรกิจที่ผมมีความสุขแล้วก็ มีความรักในตัวธุรกิจตรงนี้คือผมมีแรงบันดาลใจก่อนนะครับหลังจากนั้นผมจะรู้สึกว่าผมจะเออผมมีความขยันนะครับมุ่งมั่นที่จะทำมันให้สำเร็จนะครับไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับสำหรับทุกท่านที่จะประกอบธุรกิจใดๆก็ตามนะครับและบางท่านนะฮะเวลาทำงานเนี่ยแน่นอนเราพบอุปสรรคแน่นะครับเราพบกับสิ่งเขาเรียกว่าฮะเป็นปัญหาสำหรับการทำงานทุกคนนะฮะนะฮะเพียงแต่ว่าเวลาผมเจอปัญหาต่างๆผมจะเป็นคนที่ สู้ปัญหาคือหมายความว่าเราต้องอดทนนะครับแล้วก็ใช้สติสัมปชัญญะให้ดีนะครับเราต้องรู้ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรก่อนค่อยๆแก้ค่อยๆคิดนะครับแล้วก็ปลดออกมันไปถ้ามันแก้ไม่ได้เราก็ปล่อยวางไปซะนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่ที่แปลกอะไรเราหาทางเดินใหม่ก็ได้เราหาเส้นทางใหม่ก็ได้นะครับชีวิตเราก็จะมีความสุขเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือความอดทนนะครับต่อสู้และก็สู้ที่สุดนะครับแพ้เราคือยอมยอมก็เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่ยอมแล้วท้อถอยนะฮะคือยอมแล้วก็เริ่มต้นใหม่แค่นั้นเองนะครับหลักการเราก็ทำได้ทุกวันและชีวิตก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องไปเสียอกเสียใจอะไรมากมายนะครับเราล้มแล้วเราลุกใหม่ทันทีมันก็จะไม่มีอะไรนะครับชีวิตมันก็จะเดินผ่านไปมีความสุขไปทุกวันนะครับอยู่ที่มุมมองเราด้วยนะฮะเรามองยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะครับ คุณได้เงินมาสุดท้ายคุณก็เอาเงินไปหาความสุขอยู่ดีแต่ถ้าผมทำงานแล้วผมได้ความสุขไปด้วย
อือหือ อืม อืม
ผมก็มี profit แล้วผม happy แล้วเพียงแต่ว่าธุรกิจผมต้องทำให้ผมอยู่ได้แปลว่าธุรกิจผมเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่ผมรัก
อือหือ ค่ะ
และก็ต้องมี demand จริงผมว่ากำไรสูงสุดคือความสุขของผมมากกว่า
อือหือ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าการเลี้ยงปลาเพื่อธุรกิจหรือว่าเลี้ยงปลาเพื่อความสุขของเราเองเนี่ยจะสามารถทำให้เราเข้าใจธรรมะหรือว่าธรรมชาติของมนุษย์ได้ด้วยเหมือนที่พี่ณรัตน์บอกเอาไว้ค่ะทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีกำลังใจที่ดีและผ่านพ้นมันไปให้ได้นะคะหวังว่าวันนี้คนล่าฝันจะสามารถเติมพลังชีวิตความคิดและแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้อีกครั้งหนึ่งเก๋และคนล่าฝันลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เหนื่อยมากเลย ยัง กลับบ้านกันไหม อ่า
ผู้หญิงชอบสุนัขมากกว่าปลาคุณว่าจริงไม่จริง
จริง
คนเลี้ยงสุนัขเนี่ย เขาต้องการบางอย่างที่แสดงความรักกับเขาผู้ชายไม่ได้นิดว่าเอาว่า I enjoy กับ you ขอให้ you มีความสุขสีสันสวยงามพอละ